สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ 1 ปีของมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการ ผมขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมกันกับพวกเราส่งมอบรอยยิ้ม ส่งมอบความสุข ส่งมอบกำลังใจ แล้วก็ส่งมอบโอกาสให้กับเด็กๆ และก็คนพิการทั่วประเทศเลยนะครับ ก็สิ่งที่ท่านได้มอบให้กับพวกเรานั้นสามารถทำให้พวกเราดำเนินโครงการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์กับสังคม ไม่ว่าจะเป็นการส่งมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็กพิการหรือว่าเด็กในถิ่นทุรกันดารได้ประมาณ 900 คนนะครับ ซึ่งทุนการศึกษาเนี่ยเราเชื่อว่าจะช่วยทำให้เด็กๆ เหล่านี้ไม่ต้องหลุดออกจากระบบการศึกษากลางคัน เพราะว่าไม่มีเงินเรียนนะครับ โครงการที่2เนี่ยก็คือโครงการผลิตหนังสือนิทานอักษรเบรลแบบ Twin Book ซึ่งมีทั้งอักษรเบรลแล้วก็ตัวอักษรปกติอยู่ในเล่มเดียวกัน ให้น้องๆนักเรียนตาบอดสามารถที่จะอ่านหนังสือนิทานร่วมกับเพื่อนๆหรือว่าผู้ปกครองได้นะครับ ตลอด 1 ปีที่ผ่านมาเราได้ผลิตไปแล้วทั้งหมด 1,000 เล่มนะครับ แล้วก็โครงการที่ 3 เป็นโครงการซ่อมบ้านให้กับน้องๆนักเรียนในถิ่นทุรกันดารซึ่งจนถึงขณะนี้เนี่ยเราได้ซ่อมบ้านให้กับน้องๆไปแล้ว 4 หลังด้วยกันนะครับ เพราะว่าโครงการนี้เราเพิ่งเริ่มในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านมาประมาณสัก 3 เดือน เราก็ซ่อมไปได้แล้ว 4 หลังก็คือน้องที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานี น้องที่อยู่ในจังหวัดกระบี่ แล้วก็น้องที่อยู่ในจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งในช่วงปีที่ 2 ของการดำเนินงานของมูลนิธิ เราคาดว่าเราน่าจะช่วยซ่อมบ้านหรือว่าปรับปรุงบ้านให้กับน้องๆนักเรียนได้อีกประมาณ 15 หลังนะครับ ตลอดช่วง 1 ปีที่ผ่านมานอกจากโครงการที่ได้เล่าให้ทุกท่านได้ฟังไปแล้วนะครับ ด้วยการสนับสนุนนะครับ ด้วยเงินบริจาค แล้วก็ด้วยความเมตตาของทุกๆท่านนะครับ ก็ทำให้เรายังสามารถทำกิจกรรมได้อีกมากมายเลยนะครับ เพื่อน้องๆ แล้วก็เพื่อคนพิการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆ ในถิ่นทุรกันดารเพราะเราเชื่อว่าอาหารกลางวันเนี่ยจะนำมาซึ่งสุขภาพพลานามัยที่ดีนะครับ สมองที่ดี การพัฒนาการที่สมวัยนะครับ หากได้รับอาหารที่เป็นประโยชน์ มีการจัดกิจกรรมปันยิ้มให้น้องไปสร้างความสุขในช่วงเทศกาลวันเด็กนะครับ ให้กับน้องๆพิการ น้องๆยากไร้ แล้วก็น้องๆที่เป็นเด็กพลัดถิ่นนะครับ ในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล เราได้ส่งมอบผ้าห่มเสื้อกันหนาวแล้วก็มุ้งนอนให้กับทั้งเด็กและก็ผู้สูงอายุโดยเฉพาะที่เป็นชาวเขาแล้วก็ที่อาศัยอยู่ในภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรายังได้สนับสนุนการประกอบอาชีพนวดและประกอบอาชีพเกษตรกรรมรวมถึงหัตถกรรมให้กับทั้งคนตาบอดแล้วก็คนยากไร้ในถิ่นทุรกันดารนะครับ เรามีการสร้างอาคารเรียนที่หมู่บ้านทีเนะ ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอาคารชื่อว่าทานปัญญาเป็นอาคารเรียนแห่งแรกที่มูลนิธิเราได้ไปร่วมในการก่อสร้างนะครับเราได้ส่งมอบชุดอุปกรณ์โซลาร์เซลล์และก็เราเตอร์ Wi-Fi ให้กับโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนศึกษาทางไกลอยู่ในอำเภอ2จังหวัดแพร่นะครับนักเรียนที่นั่นเป็นชนเผ่าอาขาซึ่งที่นั่นนั้นยังไม่มีไฟฟ้านะครับชุดโซลาร์เซลล์และก็เราเตอร์ Wi-Fi ก็จะช่วยให้น้องๆเนี่ยมีไฟฟ้าแล้วก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ แรงแล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นสำหรับการเรียนทางไกลนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ช่วยกันสนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานมีชีวิตที่มีความสุขตลอดไปนะครับในโอกาสที่ทางมูลนิธิจะเข้าสู่ปีที่2นะครับผมก็หวังว่าทุกท่านจะเป็นกำลังใจและร่วมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของมูลนิธิเหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้ติดตามผลงานกิจกรรมต่างๆของมูลนิธินะครับได้ที่ Facebook Page มูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการหรือว่าจะเป็น YouTube Channel นะครับช่องมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการครับสวัสดีครับ